กราบสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่อง ปาล์มมี่ จะกิน วันนี้ปาล์มมี่ จะกิน ลาบควายดิบ แล้วก็ หนังกบทอด ที่เหลือเมื่อวานนะครับ กับลาบควายดิบ แล้ววันนี้สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับ ปาล์มมี่ไม่ไปลอยหรอกครับเพราะว่ากลัวโควิดอาจจะมีเสียงดังต้มตั้มเห็นไหมเพื่อนๆได้ยินไหม เสียงจุดพลุ จุดประทัดนะครับวันนี้ ถือว่ากินลาบควายดิบฉลองวันลอยกระทงแล้วกันนะครับไปกินกันเลยดีกว่าครับลุย มีข้าวเหนียวนะครับวันนี้ ลาบควายดิบสดๆเหนียวๆเลยนะครับนี่กินไหมครับเพื่อนๆเอา อาปากอาปากเพื่อนๆอาปาก เนี่ย แก้คาวครับน้ำคา เวลากินของพวกนี้นะครับ ต้องมีแก้คาวนะครับ แล้ว ก็เนี่ย เหงื่อชอบไหลนะครับนี่ ขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ นั่น เป็นวันเฉลิมฉลองครับ วันลอยกระทงครับ มีเสียงจุดพลุเป็นธรรมดาครับวันนี้ ไม่เป็นไรครับเรากินลาบดิบ ฉลองวันลอยกระทงเลยแล้วกัน หนังกบนี่กรอบจนฟันหักครับเนี่ย มันก็เหมือน เหงื่อเข้าตาครับเพื่อนๆ ขออภัยด้วยนะ อุ้งเขาลงควายนอนครับ รอบนี้ บอกเลย ไป ต้องขออภัย เสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าวันนี้ มันเป็นวันลอยกระทงเนาะ จะมีเสียงรถเสียงพลุประทัดธรรมดาอยู่ละ ขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับวันนี้ แต่ไม่เป็นไรครับกินได้แซ่บ หนังกบทอดเมื่อวานครับเพื่อนๆกรอบมากครับ รสชาตินี่ จะเค็มๆนะครับ ไม่เหม็นคาวไม่เหม็นอะไรนะครับ ไม่เหมือนแบบหนังปลาทอดนะเพื่อนๆใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยใครเคยกินบ้าง กรอบมาก โอ้โห ไหลแล้วเพื่อนๆ ขมอำลำ แซ่บ ลาบเหนียวๆเลยครับเพื่อนๆ เสียงจุดพลุ วันลอยกระทงครับมันเป็นของคู่กันอยู่ละ เราห้ามเขาไม่ได้ครับเพื่อนๆ มีวันลอยกระทงก็ต้องมีพลุนะครับ คำโตๆ ไปเลยนะเพื่อนๆ โอ้ โอดกำใหญ่ๆ ดู ป๊าด หัวแม่มือแดงก่อ บุ สุดยอดแต๊ดอกนี่ ดังเน้นๆ ป๊าด กำนี่เปื้อดอกตะกี้ ไป จัดไป พอรู้ ดูนะครับเพื่อนๆคำใหญ่ๆไปเลยครับคำสุดท้ายนี่ หมดเลยแล้วกันครับ ไม่เห็นข้าวเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ ตอนนี้หมดแล้วครับ แล้วก็อิ่มแล้วด้วยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องปาล์มมี่จะกินด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าปาล์มมี่จะกินอะไร ติดตามตอนต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณครับ